จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะ 24 กันยายน ที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว พลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ ณ อยุธยา ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา พร้อมด้วยนายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ได้ลงพื้นที่บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เพื่อติดตามการเทลูกรังกว่า 800-900 ตัน ของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งจะนำมาสร้างถนนเชื่อมชุมชนในพื้นที่แนวชายแดน พลตรีเบญจพลกล่าวว่า วันนี้ตนเดินทางมาดูการดำเนินการของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่เข้ามาสร้างถนน และถือโอกาสตรวจเยี่ยมกำลังพล 3 ฝ่าย ที่จัดเตรียมไว้รองรับสถานการณ์หากเกิดขึ้น ซึ่งเราตอบไม่ได้ว่าจะรุนแรงเมื่อไร แต่ยืนยันว่าเรามีความพร้อมทางด้านกฎหมายและการปฏิบัติ ขอให้ประชาชนเชื่อมั่น ขณะนี้เป็นช่วงคุมเชิงสถานการณ์ ขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนให้ระมัดระวังการนำเสนอข่าว เพราะฝ่ายตรงข้ามเฝ้าติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิด พร้อมย้ำว่ากองกำลังไทยมีแผนเผชิญเหตุ รองรับทุกสถานการณ์ หากเกิดความรุนแรงก็พร้อมบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด พลตรีเบญจพลกล่าว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วกล่าวว่า หลังจากวันที่ 10 ตุลาคม ต้องติดตามท่าทีจากที่ประชุมระดับคณะกรรมการชายแดน GBC โดยยืนยันว่าจังหวัดจะเฝ้าระวังพื้นที่อย่างเข้มงวด และจะใช้กฎหมายจัดการกับการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเป็นลำดับแรก สำหรับการประชุม RBC ในวันที่ 24-26 กันยายนนี้ ต้องรอความชัดเจนจากฝ่ายทหาร เพราะแม่ทัพทั้งสองประเทศจะเป็นผู้กำหนด ส่วนกรณีที่มีการอ้างว่าพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วเป็นของกัมพูชา ยืนยันว่าต้องยึดสถานการณ์ปัจจุบันเป็นหลัก ที่ผ่านมาจังหวัดสระแก้วประกาศชัดเจนแล้วว่าหากฝ่ายกัมพูชาไม่ส่งแผนอพยพ ก็จะไม่มีการพูดคุยกันในระดับจังหวัด ต้องไปหารือกันที่ GBC เท่านั้น ขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าฝั่งไทยยังไม่มีการก่อสร้างบ่อนคาสิโนใดๆ นายปริญญากล่าว ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว กล่าวอีกว่าการผลักดันผู้ที่รุกล้ำต้องดำเนินการหลังวันที่ 10 ตุลาคม ตามกระบวนการไม่ใช่ใช้วิธีรุนแรง เพราะไทยอาจจะเสียเปรียบในเวทีโลก และขณะนี้เราก็ได้ยกระดับเรื่องดังกล่าว ขึ้นสู่ในระดับรัฐบาลแล้ว ย้ำว่าฝ่ายไทยมีความพร้อมทั้งกำลังพลและกฎหมาย โดยเฉพาะการจัดการกับการเข้าเมืองผิดกฎหมาย ส่วนการเปิดปิดด่านเป็นอำนาจที่ต้องให้นายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศหารือกัน ทั้งนี้มีรายงานว่าพลตรีเบญจพล เดชาติวงศ์ ณ อยุธยา ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพานำกำลังลงพื้นที่ชายแดนโคกสูงจังหวัดสระแก้ว พร้อมประกาศลั่นปัญหาเขมรบ้านหนองหญ้าแก้ว ถ้าถามว่าตอนนี้รออะไร ตอบไม่ได้ รู้แค่ว่าถึงเวลาผมเอาแน่
แล้วเขาจะออกไปไหมคะ
อ้าวแน่นอน
เราจะสามารถผลักดันออกไปได้ตอนไหนคะ
เขาจะออกด้วยจำยอมหรืออะไรก็แล้วแต่เอาว่ากองทัพพร้อมปฏิบัติให้พี่น้องประชาชนพื้นที่สบายใจนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
และล่าสุดทางเพจของกองทัพภาคที่ 1 ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าแม่ทัพภาคที่ 1 แต่งตั้งให้ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาได้ออกมาตรการควบคุมพื้นที่ โดยกำหนดความสำคัญของแต่ละพื้นที่ พร้อมทั้งวางแผนสนับสนุนร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ติดตามการสร้างถนนเชื่อมต่อหมู่บ้าน และเตรียมพร้อมการเข้าปฏิบัติการตามสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว หากมีการยั่วยุและเข้าทำลายทรัพย์สินทางราชการ พร้อมใช้กฎหมายและกำลังจับกุมดำเนินคดีทันที ขณะที่เฟซบุ๊กของวาสนานานุ่วม หรือพี่เล็กผู้สื่อข่าวอาวุโสสายทหารได้โพสต์ข้อความระบุว่า แทรกเตอร์ พร้อม คุมฝูงชน พร้อม ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพามาเอง ตรวจความพร้อมของทหารตำรวจ อาสาสมัคร พร้อมรับสถานการณ์ บ้านหนองจาน หนองหญ้าแก้ว ชายแดนสระแก้ว ผู้บัญชาการเบญ พลตรีเบญจพล เดชาติวงศ์ ณ อยุธยา ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เพื่อติดตามสถานการณ์และตรวจความพร้อมของหน่วยปฏิบัติการชายแดนและให้กำลังใจพล3ฝ่าย ทั้งทหาร ตำรวจ อส.พร้อมนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และพลตำรวจตรีถาวรดุลยวิทย์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ร่วมพูดคุยกัน เพื่อหารือแนวทางในการร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมาย ตามมาตรการป้องกันชายแดน และการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และยังไปบ้านหนองจาน เพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานร่วมกัน ณ จุดตรวจส40 และติดตามความก้าวหน้า การก่อสร้างถนนเพื่อความมั่นคง รวมถึงการสร้างบังเกอร์กันจอมพลัง ที่เสริมระบบป้องกันภัย เพิ่มขีดความสามารถในการดูแลพื้นที่ชายแดนอย่างมั่นคงแข็งแรง